เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Sxngdu นะครับ วันนี้เป็นวันที่ Ranger อัปเดตเป็นเวอร์ชัน8.3.2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เป็นเวอร์ชันที่แบบว่า เรียกไงอะ เร่งรีบมาก โอเค มันก็อัปเดตเป็น 8.3.2 เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะเวอร์ชันใหม่ล่าสุด โอเค เดี๋ยวขั้นตอนการดาวน์โหลดแล้วก็แบบ ตั้งค่าใบพงใบพัดต่างๆ เดี๋ยวผมจะใช้คลิปเก่ามาเนาะ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้อัดนะครับ ก็แบบว่ามันดึกแล้วเนาะ โอเค แล้วก็ไปดูกันเลย ไป จากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าแอปโพนตัวไหนใช้ได้บ้าง มีตัวนี้ครับ Android 11 ตัวนี้ แล้วก็ Sandbox ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองรับ Android 12 เนาะ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีลงก็นี่ ลิงก์ใต้ล่างเลยนี่เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น GG ของทางช่องเรานะครับ 10K นะครับ ใช้งานง่ายเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Line Ranger ตัว 32 บิต โอเค จำไว้ว่าต้องใช้ตัว 32 บิตเท่านั้นนะครับ ไม่ฉะนั้นโปรจะไม่ติดเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปสอนตั้งค่าใบพงใบพาสด้วย โอเค โอเค ขั้นแรกนะครับ ให้เราไปหน้าแฟนเพจหรือไม่ก็ตามลิงก์ใน YouTube เลยนะ หน้าแฟนเพจก็จะชื่อว่า Sxngdu นะครับ นี่ก็จะเป็นอันนี้นะ นี่เป็นอันนี้เลย โอเค หรืออีกวิธีขั้นตอนนึงก็คือใน YouTube นะครับ ช่องเราเนาะ ชื่อว่า Sxngdu เราพิมพ์ไปเลยช่องเรา โอเค นี่ก็จะเป็นช่องนี้นะ อ๋อ เน็ตจะช้าๆหน่อย โอเค ใต้ลิงก์คำ description จะมีตลอดนะครับ มันจะมีเขียนว่า นี่นะครับ ให้เรากดเพิ่มเติมแล้วก็ดูเนี่ย มันจะมีลิงก์เห็นปะ ในลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ย มันจะเป็นลิงก์แฟนเพจเนาะ แล้วก็ลิงก์โหลดแบบธรรมดา มันก็จะเด้งไปทางเว็บไซต์เลยนะครับ โอเค ในที่นี้เราจะไปลิงก์บนเฟซนะ เรากดเข้าไป โอเค เมื่อมาหน้าอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดไปที่3ขีดไอ้3จุดมุมขวาบนเห็นปะ เนี่ย แล้วก็กดเปิดไปที่โคม เราจะมาเด้งหน้านี้กันครับ ทุกคนกดส่งข้อความเนาะ โอเค เมื่อทุกคนกดส่งข้อความนะครับ มันก็จะเด้งมาด้านนี้นะ เห็นปะ โอเค ให้กด โปร Line Ranger แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง รอให้ AI มันอ่านนะครับ เมื่อ AI อ่านเสร็จมันก็จะตอบกลับทันที อ่าฮะ ก็จะตอบกลับมาเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมท่านต้องการโปร Line Ranger กรุณาติดตาม Sxngdu นะครับ ให้เรากดติดตามเลย กดเข้าไป ทีหนึ่ง โอเคครับ มันก็จะมาเด้งหน้านี้นะ ให้ทุกคนกดเหมือนกัน 3 จุดบน เห็นปะ เปิดไปที่ YouTube กดเข้าไปเลย ปึ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ เห็นปะกดติดตาม โอเค เมื่อมันขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ Message เนาะ แล้วก็นี่ พิมพ์ไปว่าติดตามแล้ว มันก็จะเด้งมาอย่างนี้นะครับ สำหรับแอปโคนนะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่แอปโคนเลยนะ เห็นไหม มันจะขึ้นหน้าขาวนี้นะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงนะ เนี่ย เลื่อนลงเงี้ย เลื่อนลง เลื่อนลงไป โอเค มันก็จะเด้งมาอย่างนี้ มันจะมีตามนี้เลยครับ ที่ใช้โปร Ranger ได้ อันนี้คือจะมา Android 11 ก็คือตัวนี้ นี่ มันก็คือตัวนี้ ส่วน Sandbox อ่ะ Sandbox ก็คือตัวนี้ F1 นี่ไม่มั่นใจว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ แต่ในที่นี้เราจะมา Sandbox กันนะ เราก็กดไปที่ Sandbox มันก็จะพามายังลิงก์ Mega นะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดได้เลย หรือถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ ไม่มีให้กดดาวน์โหลดเนาะ ให้เรากดไป 3 จุดบนขวา แล้วกดเปิดไปที่ มันก็จะได้เรียกว่าถ้าใครมี Mega มันก็จะให้ไป Mega ส่วนใครที่ไม่มีมันก็จะให้โคมอย่างเดียวนะครับ ให้เรากดไปที่โคม เห็นไหม กดไปที่โคมเนี่ย ลิงก์ดาวน์โหลดก็จะมีแหละ มันจะเขียนว่า Sandbox หลบ GG เนี่ยเห็นปะโอเค ตามนี้เลยเนาะ กดดาวน์โหลด โอเค สำหรับใครที่จะเอาตัวสคริปต์อยู่ตัวล่างเลยครับ กดเข้าไป โอเค เหมือนเดิมครับ ให้เราเลื่อน เลื่อน เลื่อน นี่ครับ สคริปต์อีเวนต์ก็จะตัวบน สายฟาร์มก็จะตัวล่าง แล้วก็ตัวนี้ก็คือ PVP เนาะ ในที่นี้เราจะมาเลือก PVP เราก็กดไปเลย ปึ๊บ เรารอแป๊บนึง โอเค เมื่อเสร็จแล้วนี่เห็นไหม เรากดดาวน์โหลดได้เลย โอเค แล้วก็ถ้าใครอยากได้ GG ให้พิมพ์ว่า GG รอแป๊บนึงนะครับ มันก็จะเด้งมาเนาะ เฮ้ย ไม่เด้งนี่หว่า เราต้องพิมพ์ว่า GG mod นี่ ตามนี้นะ กดไป แล้วมันก็จะเด้ง โอเค เห็นไหม นี่ก็จะเป็น นี่เลยนะ เป็น GG ของช่องเรา ให้เรากดคลิกเพื่อดาวน์โหลด เมื่อกดไปปุ๊บ หน้าขาวครับ ไม่ต้องตกใจให้เราเลื่อนเหมือนเดิมครับ เลื่อน นี่ก็จะมาละ GG Sxngdu แล้วก็ GG Sandbox ให้เรากด GG ตัวล่างนะครับ นี่กดเข้าไป นี่นะครับ มันก็จะเป็น GG GG ตัวนี้เป็น GG ที่หลบแล้วนะ แล้วก็เขาเรียกไง ใช้งานก็แบบปกตินะครับ ไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุด ตัวใหม่ล่าสุดผมได้ทำลิงก์ไว้แล้วอยู่ในคลิปเก่าเนาะ ถ้าใครอยากได้ก็โหลดคลิปเก่าก็ได้ หรือไม่ก็โหลดตามนี้เลย เพราะว่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ นี่ครับ GG ตัวนี้ นี่ครับ GG ตัวนี้ นี่เห็นไหม ดาวน์โหลดได้เลยครับ โอเคเนาะ เมื่อเราโหลดเสร็จครับ ให้เราไฟล์ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้มันจะไปอยู่ใน ZA เนาะ ถ้าใครกดดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะอยู่ในไฟล์ Mega Download เนาะส่วนใหญ่ นี่มันก็จะเป็นตามนี้ โอเค อยู่ใน Mega Download นะส่วนใหญ่ แต่ของผมในที่นี้ก็คือผมเอาออกมาข้างนอกหมดแล้วไง โอเคก็จะเป็น GG ตัวนี้นะ แล้วก็ส่วนLine Ranger ก็จะเป็นตัวนี้ โอเค แล้วก็ส่วนสคริปต์นะครับ สคริปต์จะเขียนเป็นนี่อยู่ไหนบ้าง เดี๋ยวนะผมหาก่อน อ๋อ อยู่ในช่องเรา กดดาวน์โหลดใหม่ สคริปต์ก็จะเป็นตัวนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ก็จะเป็นตัวนี้ เอ้ย ไม่ใช่ไปไหนวะหาก่อนแป๊บนึงทุกคน ไว้ไหนไม่รู้จะไม่ได้ มันเยอะจัด นี่ไง มันก็จะเป็นตัวนี้ โอเค วิธีติดตั้งให้กดติดตั้งเลยนะครับ ใน ZA เนาะ ตัวนี้เอ่ย Sandbox ส่วน Sandbox นี่ PVP นี่เรากดติดตั้งเลย install นะครับ กดติดตั้งทั้งหมดนะครับ มันจะมีทั้งหมด 3 แอปเนาะ มันจะมีตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวเกม แล้วก็จะเป็นนี่ SD โอเค เมื่อทุกคนติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เปิด Sandbox เลยเนาะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องสนใจปิดไปเลย กดเปิด Sandbox คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวขอตัดแป๊บนึง ไม่ต้องตัดเลยก็ได้ ให้มันโหลดให้มันเสร็จ ใช้เวลาโหลดนานหน่อยนะ มาแล้ว ของผมสุดที่ 20 เนาะ โอเค เมื่อมาในที่นี้นะครับให้ทุกคนกด setting ปึ๊บ มันจะมาเด้งหน้านี้ให้กดนี่ support 64 แล้วก็ตัวนี้ให้เลื่อนมากดทั้งสองอันนะ เห็นปะแล้วก็กดตัวนี้ for identity card ตรงนี้ต้องกดนะ ไม่กดจะหาสคริปต์ไม่เจอเนาะ แล้วก็นี่กดอันนี้ด้วย โอเค จากนั้นกด done ครับ วิธี add app นะครับ ให้พิมพ์ add app ตรงกลางเนาะ ให้กด add app ตรงกลางกดเข้าไป เอาจากนั้นเราก็ add ไปเลยเนี่ยสมมุติ Ranger เนี่ย เราก็กด up ไปเลย Ranger กด add อะผม add ไปแล้วเนาะ GG ก็เหมือนกันครับ GG ก็ต้องกด add เนาะ GG GG อยู่ไหนวะอ๋อ GG ไม่มั่นใจว่า add ไปหรือยัง นี่นี่นี่เนี่ย add ไปแล้วก็กด add เข้าไปเลย โอเค ในที่นี้นะครับ เมื่อเรา add ไปแล้วเนาะมันก็จะคือมี 2 ตัวนี้ โอเค ส่วน GG ส่วนสคริปต์นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดในเกมแล้วกันนะ โอเค เราเปิด GG เลย โอเค นี่นะครับ มันจะมีนี่ฉลองอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ไม่ต้องสนใจเรากดเริ่มมันก็จะได้ตัวเล็กมาเห็นปะมันก็จะได้ตัวนี้มา ให้เรากดเข้าไปปึ๊บ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ต้องสนใจ ให้เรากด setting ให้เรากดนี่ตัวนี้ครับ ตัวที่สองนะครับ เห็นปะที่เป็นรูปตาเนี่ย กดเข้าไป แล้วกดช้าช้าสองครั้งเห็นปะกดเข้าไป กดบันทึก bypass เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปที่ Demon นะ Demon ลากขนสองชั้น กดลากขนสองชั้น แล้วก็ bypass กดไม่มีอะไร ส่วนนาฬิกานี่ก็คือให้เปลี่ยนเป็นเลขศูนย์นะครับ ตอนแรกมันจะค่าเริ่มต้นมันจะเป็นตัวนี้เนาะถ้าเรากดเลขศูนย์เรากดบันทึก แล้วก็ memory card นี่ก็คือให้เลือก เขาเรียกไง กดแค่อันตรายนะ อันสีปูนเดียวกดบันทึก แล้วก็ Data RAM กดไม่ใช้นะครับ นี่เท่านี้ก็เป็นการ setting เนาะ โอเค เราเข้า Line Ranger กันเลย ก็มาอยู่หน้าดาวน์โหลดเกมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมง เมื่อคืนอัดไม่ทัน ง่วงช้าจัด โอเคนะครับ วิธีการใช้งานนะ ให้นี่เปิด GG แล้วก็มันจะให้เลือกขึ้น ให้กดนี่ จากนั้นกด start เลย แล้วก็นี่โฟลเดอร์นี้ นะ กด start ใหม่ ถ้าเรากด 3 จุด แล้วก็เลื่อนหาคำว่า อยู่ไหนว่าไม่ใช่นี้ โอเค โอเค มาใหม่มาใหม่ ก็คือกดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะของผมขอวางไว้ก่อน โอเค ให้เราหาคำว่า ตอนแรกมันจะไม่มาหน้านี้นะ ไม่มาหน้าสคริปต์ มันจะอยู่หน้านี้ มันจะอยู่หน้าอย่างนี้เลย ให้เราเลื่อนเลื่อนเลื่อน หาคำว่า Phone SD card จะกดเข้าไป แล้วก็หาคำว่า ดาวน์โหลดนะ จากนั้นทุกคนเก็บสคริปต์ไว้ไหน ทุกคนก็หาเลย ผมเก็บสคริปต์ไว้ในสคริปต์ของช่องเรา ปึ๊บ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ นี่ตัวนี้เลย เห็นปะ กดเข้าไป แล้วกด X X โอเค รอแป๊บนึง นี่ จากนั้นใส่รหัสผ่านเลยครับ นี่นะครับ สคริปต์จะหมดอายุ ในเร็วนี้ เพราะว่ามันเป็นตัวทดสอบ ไม่รู้ว่าโอเคกันหรือเปล่า ฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้ เราไปลองกัน เอาเป็นจุติ เรายากสุด ให้ทุกคนเปิดแค่ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ อย่าไปเปิดแต่ออโต้นะ ไป มันก็จะตายช้าหน่อยนะ แต่มันดี ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ไปสเตท พิเศษแล้วกัน ไอตัวนี้เปิดแต่ออโต้ได้เลย ดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปักปักปักแต่โคตรง่ายอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลย โอเค สำหรับสคริปต์ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย